โอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้ยอาอังโอ โอ้นั่นมันเป็นบักเผาน้ำหอม
อันนี้จะให้ผมรออะไรครับเนี่ย
พูดพูดเลยหรือเปล่า
ใช่ครับพูดเลยครับ
อ๋อก็คือว่าพอดีมันมีเหตุเหตุการณ์ที่คอกวัว ก็คือ ฝั่งเอ่อทางทางทางฝั่งเอ่อ ไอ้น้องลุงอ่ะเขา ไอ้มีเรื่องกับทางเอ่อ ลูกลูกแก๊งของ พวกเราอ่ะเออ
ลูกแก๊งเฉย ลูกแก๊งเฉย
อันนี้คือทางลูกแก๊งนี่คือเขาเขาเขาได้ไอ้นี่หรือยัง
ลูกแก๊ง
ครับ เอาให้เองฟังหรือยัง
ลูกแก๊งก็เฮียแล้วเพื่อนกู
ผมเรียกคุณมาเล่าให้ผมฟังครับ ไม่ใช่มาถาม
อ๋อได้ได้ ได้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  คือว่า คือทางทางเราอ่ะ เอ่อไปเลี้ยงที่คอกหมูตรงทหารแล้วเกิดอ่าเกิดการมีทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นก็คือตรงที่ว่าเราเผลอไปกดเอ้ยเผลอไป เอ่อต่อยเขาสองครั้งเออแต่ไม่ได้ตั้งตั้งใจทั้งทั้งหมดสองครั้งเราไม่ได้ตั้งใจเลยสักครั้ง แล้วเขาก็เหมือนว่าจะสวนมาแล้วก็ ไม่รู้แล้วฝ่ายเราเป็นคนที่โดนคนที่เขาไปต่อยอะคือเป็นผู้หญิงฝ่ายเราเป็นผู้หญิงไงแล้วฝ่ายทางของแก๊งเอ่อ Lk หนุ่มเป็นผู้ชาย แล้วเราก็ทางผู้หญิงเขาก็กลัวๆไงว่าเออว่าเออจะโดนทำร้ายหรือเปล่าไง ก็เลยต่อยมาปุ๊บก็เลยน่าจะมีการต่อยกันเกิดขึ้นก็ทางฝั่ง อ่าแก๊ง Lk ฝั่งไอ้หนุ่มก็เขาก็ต่อยเอ่อผู้หญิงมา ต่อยแบบ เหมือนจะหย่ง แล้วเขาสู้เขาสู้เขาบอกว่าเขาสู้ไม่เป็นทางผู้หญิงเขาคือเขาสวนเขาสวนหมัดอะไรไม่เป็นเลยเกาะตรงเกาะแตกอะไรทำอะไรไม่เป็นเลย
กอดตรงกอดแตก
เขาก็มีอาวุธคือปากฉลาม ก็เขาบอกว่าเขาป้องกันตัวเขาก็เลยเออป้องกันตัวในการแทงแทงไว้ก่อน เขาก็ไม่รู้ว่าเขาไอทางฝั่งไอ Lk เนี่ยเขาต่อยต่อยจริงหรือว่าต่อยเล่นๆกับทางผู้หญิง เขากลัวเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวตอนนั้นอ่ะก็มีน้องคนนึง
กูรั่ว
น้องคนนึงเอ่อของอีหนูน่ะ เขาก็เลยวิ่งมาช่วยแต่น้องคนนั้นน่ะเขาเขาเขาก็ไม่ช่วยเขาก็แล้วเขาก็ตาย
ฮะ
เออแล้วก็
เดี๋ยวเอาออกเอาออกให้หมดละ
เกิดแทงกันเกิดขึ้นก็เรียบร้อยเลยตรงนั้นแหละมีเรื่องตรง
อืม เออเขาลืม
คอกคอกไอ้คอกทหารเลย
อย่าบ่นได้ไหม
ต่อยสองครั้งนี่คือใช้คำว่าพลาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับอัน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 นี้อันนี้เขาเขาไม่ตั้งใจจริงๆเขาไม่อันนี้เขาไม่ตั้งใจเลย
ฮะ
สองครั้งเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเอาลงไปข้างล่างให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้นคือผมต่อยคืนไปอ่ะ ผมไม่ได้ต่อยแบบต่อยหยงยาวนะครับผมต่อยสองหมัดปุ๊บแล้วผมพอแล้วเขาก็ต่อยสวนผมแบบตั้งตั้งใจนะครับ
ใช่
กิน
ผมก็ต่อยกลับต่อยไปต่อยมา ต่อยผมไม่ได้ต่อยแบบหยงยาวสักรอบเลยนะครับผมต่อยต่อยหมัดหนึ่งครับแล้วก็สลับไปมา แล้วเหมือนเขาอะไรสักอย่างบ้าอะไรสักอย่างเขาก็ควักปากหลามมาแทงผมเลยครับ
แต่ว่าก่อนเอ่อก่อนที่จะแทงต่อยไปสองครั้งนั้นนะเขาบอกว่าเขาเขาขอโทษแล้วทางทางหนูผู้หญิงอ่ะเขาขอโทษทาง Lk ไปแล้วว่าอ๋อเขาขอโทษจริงๆเขาไม่ได้ไม่ตั้งใจ
ก็เลยหยิบมีดขึ้นมาแทงเลยใช่ไหมครับ
อันนั้นหลังหลังจากที่ต่อยไปต่อยกันมาครับใช่ใช่
เจตนาก็ไม่ได้จะขอโทษอยู่แล้วนี่
ไม่ คือตอนแรกเขาขอเขาขอโทษแล้วฝั่งทางฝั่ง
เข้ม
Lk ก็ขอโทษไปแล้ว
ไอ้ตุ้ยเข้มจังวะตุ้ยหนุ่ยคุงฮะ
ใช่ แล้วเขาขอโทษเขาขอโทษบอกว่าเออไม่ตั้งใจจริงๆเขาขอโทษขอโทษไป
ตุ้ยหนุ่ยคุงมันเข้มจังวะ
จากนั้นก็คือหลังจากโดนต่อยอ่ะก็คือเขาสู้ไม่ได้เขาก็เขาก็กลัวว่าเออเขาจะเป็นอันตรายจริงๆเขาเลยเอาปากฉลามเนี่ยขึ้นมาป้องกันตัว ใช่ใช่
เอาปากฉลามป้องกันตัวเหรอครับ
มันไม่ใช่อันตรายอะครับ
ใช่ครับใช่
แต่เพื่อนเพื่อนผมใช้หมัดเนี่ยนะ
เพราะผมหมัดอะ
อ่าครับผม
ผมมองว่าคุณแบบคุณหนุนเจตนาจะทำร้ายเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ป้องกันตัวครับ
ผมยังไม่เริ่มแทงเลยอะเขาแบบแทงผมยาวเลยอะ สามทีติดอะครับ
คือก่อนก่อนที่เขาคนผู้หญิงอะเขาจะควักปากหลามมาใช่ไหมเขาขึ้นเสียงใส่ด้วยอะครับ เขาบอกว่าก็ขอโทษแล้วนี่จะจะอะไรนักหนา อะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาก็ควัก
ใครเป็นหัวหน้าแก๊งคุณนะครับ
เอ่อ เป็ดครับผมเป็ดเป็ด ตุลุครับ
เป็ดซูบูรุป่ะ
เฮ้ยหนูคนนี้เขายังไม่มีรายชื่อในนี่นะ ในในแก๊ง
แล้วอีกคนล่ะครับ
อีกคนคือคนไหนเหรออ๋อไอ้น้องเขาอะนะใช่ไหม คนนั้นอันนั้นลุงไม่รู้
ถ้าไม่มีในรายชื่อแก๊งเราจะมาออกตัวแทนทำไมครับ
อ๋อพอดีว่าคือเป็นเป็นลุงเขาอะครับผม ทางลุงลุงเขาก็เลยมาช่วยคุยครับ เขาเขาไม่รู้เขาจะทำไงไง เขาก็เลยทักมาหาลุงไงว่าอ๋อว่ามีมันมีเรื่องตัวนี้มาช่วยคุยหน่อยมาช่วยเคลียร์หน่อยอะไรยังไง ผมก็เลยรีบรีบขับมาตั้งแต่คอกบนแล้วก็ลงมาตรงคอกอาหารก็มาเจรจากับไอ้หนุ่มที่ชื่อทาโร่ครับ
เป็ดซูรุ เป็ดซูบูรุ
ใช่ใช่
เป็ดซูบูรุ โมโนฮาตาริ
คือยังไงอะครับมาช่วยคุยให้เพราะว่าเป็นหลาน อยากมีส่วนร่วมอะครับ หรือว่าไง
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
หนุน
คือต้องถาไอ้นี่คนทาโร่อยู่หรือเปล่าตรงนี้
กระซิบนะ
ว่า
อยู่ใช่ไหม
แทงกี่คนอะที่แทงมึงอะ
ไม่เอาว่าไง
เออก็คืออย่างที่คุณคุณทาโร่รู้ใช่ไหมว่าเอ่อทางไอ
เอ่อสองสองคน แทงกู
อีหนูคนนั้นอ่ะ
มันมันมันเอาสองคนเหรอมันเอามึงลงหมดเลยเหรอ
อ่าเขาพูดเขาพูดแบบไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมล่ะ
ไม่คือกูไม่มียาชุบไงกูกูไม่มียาชุบ
แบบเขามีขึ้นเสียงไงลุงก็เลยมาช่วยพูดจะได้ว่าเออไม่มีเรื่องอะไรกันขนาดนั้นไง
มันก็แทงแทงแทง
จะได้เออจะได้คุยกันตรงนั้นได้มันเข้าใจกันมากกว่า
ไม่ครับแต่ตอนนี้คือมาคุยหน้าบ้านผมต้องฟังแก๊งแล้วครับ
แล้วเรื่องที่จะยื่นเรื่องเข้าเจ็ดบาปนี่คืออะไรครับ ใครเป็นคนพูดอะ
อัน
คนนี้แหละครับ
ใช่ครับ ลุงจะเสนอถามไอ้ในแก๊งก่อนว่าจะยังไงจะไอ้ยื่นหรือเปล่า
เสนอถามทำไมครับถ้าไม่ได้อยู่ในแก๊งอะ อยากเสือกเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้ตุ้ยหนุยกูดึงยังวะ ตุ้ยหนุยคุง ไอ้เหี้ย ตุ้ยหนุยคุงร่างมาร อายิโนโมโตะโม โมโนฮาตาริ
แล้วตรงนี้คือเรามีวิธีทางออกยังไงบ้างคือแบบเราไม่อยากจะมี story หรือมีเรื่องกับทาง แอล เค แล้วเพราะเราไม่พร้อมจริงๆทางฝั่งเรา
ไม่พร้อมเหรอครับไม่พร้อมจริงๆเหรอ
ใช่ครับ ไม่เราทางฝั่งเราไม่พร้อมจริงๆครับ เพราะว่ามีเอ่อคุณทาโร่เขาได้เสนอมาว่าสามแสน
ไม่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 
กับเรื่องจบอะครับ
แต่ตอนนี้ไม่นะครับเพราะว่าคุณ
โอเคครับ
ทาโร่ทาโร่เสนอครับผมไม่ได้เสนอ
ไม่ได้ตกลงตอนนั้น
อ๋อได้ครับผมโอเค
ตุ้ยหนุยคุงโมโนฮาตาริโคตรโหดอ่ะ อ้าวตุ้ยหนุยโมโนฮาตาริ
คุณบอกคุณไม่พร้อมจริงแล้วคนของคุณทำไมต้องมาแทงด้วยครับ ใส่เกราะพร้อมเล่นด้วยนี่
เขากลัวเฉยๆครับ
กลัวเหรอครับ
ใช่ใช่เพราะเขาเขาเอาจริงไอ้หนุ่มเขาเขากลัวมาก เขาก็แทงแทงเพราะว่าป้องกันตัวอันนี้อันนี้อันนี้จริงๆเลย
ใส่เกราะพร้อมสู้เนี่ยนะครับกลัว
ไม่ถ้าผมถ้าถ้าถ้ากลัวนะผมมองว่าคือก็ก็แค่ยอมไปก่อนอะยอมแล้วก็ ไม่ได้สู้อะ ถ้าคนกลัวจริงๆอะ
อันเนี้ยเหตุจากจากเหตุการณ์อ่ะคือ ไม่ไม่ได้กลัวนะครับเนี่ยอันนี้คือพร้อม
ใช่แล้วไม่ใช่เป็นคนไม่ได้เป็นคนเริ่มเพื่อนผมไม่ได้เป็นคนเริ่มทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องต่อยแล้วก็เรื่องแทงอะ
แล้วผมได้ยินด้วยนะครับว่าถ้ามุด
สู้นะใส่เกราะ
แบบถ้ามุดผมเป็นประชาชนเนี้ยเขาจะเล่นกับผมด้วยนะ
เสียงเบาปรับวงอะไรอะ
ได้ยินไหม เขาเขาบอกด้วยว่าแบบถ้ามุดผมเป็นประชาชนเนี้ยเขาจะเล่นกับผมด้วย น้องคุยกับน้องอ่ะ
นี่ใช่ไหมครับคือกลัว
เสียงสั่นเฮียเลยเสียงกูปกติคนดูมึงอะอคติกูปะเนี่ยเพี้ยนอีกแล้ว
คือเราเราเอ่อทาง แอล เค มีมีวิธียังไงบ้างครับ
เพี้ยนอีกแล้ว
ให้ว่าลองเสนอได้ไหม
น้อง ไม่ได้เสียงสั่นเสียงกูปกติกูขำด้วยซ้ำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืมปวดคอ อยากดัก
สรุปไม่ใช่คนในแก๊งคุณเหรอครับ
ห้าโมงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่แล้วมาออกตัวแทนทำไมครับ
อ๋อคือพอดีตอนนี้เขาไม่อยู่ก็เลยลุงก็เลยมาคุยแทนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ตั้งแต่ข้อกหมูดิ
อ๋อ ก็มาเขาเอ่อเขาตกตกใจเฉยว่าคุยเขาคุยไม่ได้ก็เลยลุงก็เลยแบบเป็นตัวแทนมาคุยแทนเขาครับเพราะเขาเป็นคนที่คุย อ่าน้ำเสียงเสียงดังมันกิริยาไม่ค่อยดีลุงก็เลยมาคุยแทนนะครับ
ถ้าเรื่องของเขาก็ปล่อยเขาเคลียร์ดิครับคิดว่าตัวเองเป็นอะไรอะศาลเตี้ยเหรอ ตัดสินใครก็ได้อย่างนี้เหรอ
อืม อ้วนคุงเอ้ยไม่ใช่ตุ้ยนุ้ยคุง
คือ ไอ้หนุ่มถามว่าเขาอยู่ในแก๊งหรือเปล่า คือในในณณเวลานี้คือประมาณสัปดาห์นี้เขายังไม่อยู่
เราถามดีว่าแก๊งแก๊งเขาชื่ออะไร
แต่ว่าภายในอนาคตคือเขาเขาอยู่ครับเขายังไม่มีรายชื่อ
ติดครูดาวอยู่เหรอครับ
ใช่ครับเขาเป็นประชาชนติดกูดาวอยู่ครับ
ติดกี่วันครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ ไม่ไม่แน่ใจน่าจะอาทิตย์หนึ่งอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับไอ้หนุ่ม ประมาณประมาณประมาณ อันนี้หนุ่มก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กดดีเลยเฮียอะไร
แล้วคุณจะรับผิดชอบไงครับ
มึงบ้าปะเนี่ยคนดูมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ใช่เราไม่ใช่นายกนะเว้ยปลดดีเลยอ่ะ
คนของคุณมาก่อเรื่องอะ นี่ผมมองว่าคุณผิดเต็มๆเลยนะทั้งเริ่มต่อยก่อนด้วยแล้วก็ใช้อาวุธทำร้ายก่อนด้วย จะบอกว่าพลาดจะบอกว่าพลาดคงคงไม่ได้นะครับ
ครับผม อ่าอ่าครับผม
เพราะว่าเพื่อนผม สลบกันตั้งสามคนอะ
อ้าวมีข้าวมันไก่แล้วนี่
โอเค แล้วทางทาง
ได้
แอล เค
เป็นไร
มีข้อเสนออะไรหรือเปล่าครับ
ผมไม่มีครับ
ไม่
ผมถามคุณนี่ไงรับผิดชอบไง
ฮะ
อ๋อ
รวยเนาะ
เรา
อย่าใช้บ่อยด
เราจ่ายเงินได้ไหมเราจ่ายีเงินเป็นเงินแทนได้ไหมเป็นสินตอบแทน
มีตังค์อ่ะ
พี่โรเสนอไปเท่าไหร่นะ
แดกไม่หมดอีกอ่ะ
สามสามแสนสามแสนครับสามแสน
เอาเลยสามแสนเอง
แล้วแต่กิน
คนละ
ผม
ได้
แสนครับ
อยากได้หกล้านนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
มีจ่ายปะ
ตุ้ยหนุยมึงเป็นอะไร
ไม่ไม่ผมเอ่อไม่มีจ่ายเลยจริงๆครับ เพราะว่าแก๊งเพิ่งมา เอ่อสองสัปดาห์เกือบเกือบสองสัปดาห์ครับแล้วก็เพิ่งจาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เจ เอเค มา
จะมาเมื่อไหร่ไม่เกี่ยวครับ
บัตรประกันยี่สิบใบ
คนของคุณทำเหมือนแบบ ทำเหมือนพร้อมเล่นอะพร้อมสู้อะ
บัตรบัตรประกันยี่สิบใบ
นี่เป็นปัญหาที่ตัวผมหรือว่าตัวของคนของคุณนะ
ทางทางเราครับทางเรา
บัตรประกันยี่สิบใบ
แค่ผมแค่ คนของผมมีปัญหากับแก๊งแก๊งหนึ่ง แค่คำพูดอะ ยังโดนเกือบสามล้านอะ กับสามแสนคุณคุณคิดอะไรอยู่ครับ
ขายรถร้อยโล
ของผมแค่คำพูดนะ โดนสามเกือบสามล้านอะ
มึงขายรถใครเนี่ย
แต่นี่คุณทำคนของผมสลบไปตั้งสามคนอะ
เราเราสามารถลดได้ลดได้มากกว่านี้ไหม หรือว่ามันไม่ได้แล้วจริง
คุณก็ลองต่อรองมาครับ อันนี้ผมเสนอไป
ๆไอไอหนุ่มครับไอหนุ่มไอไอหนุ่มชื่ออะไร ครับ
อ่ะเดี๋ยวกูมานะ
ทำไมครับ
เอ่อพอดีจะได้เรียกถูกอะครับผมลุงจะได้เรียกถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ก็เรียกแบบนี้แหละครับ
อ๋ออ๋อได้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 
ไอ้เหี้ยบ๊อบมัน
เราเราเราคุยตอนเย็นอีก เอ่อไอหนุ่มครับ ไอ้ลุงงั้นลุงขอเวลาคุยกับพวกไอ้ที่เหลือได้ไหมเพราะตอนนี้เขายังไม่เข้ามาลุงสามคนไม่สามารถตัดสินอะไรได้หมดตอนเนี้ย
แล้วทำไมเวลามาแทงคนของผมไม่เห็นต้องปรึกษาใครเลยอะครับ
ซื้อด้วยคุงกู สี่ศูนย์คือเหี้ยอะไรวะกูงง
เอา งั้น ข้อเสนอหกล้านลุงขอเก็บไว้คิดก่อนได้ไหม แล้วขอขอขอไปถาม ไปถามก่อนได้ไหมถามคนอื่นๆก่อน
ไม่ก็คุณก็ต่อรองมาดิว่าจะจ่ายเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ
เอ่อ สองล้านพอได้ไหมครับ
สอง โอ้โหเสียงอะไรวะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย
กับสามแสนคุณยังจะยื่นเข้าเจ็ดบาป ทำไมตอนสามแสนคุณถึงไม่คิดจะจ่ายอะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
หรือจะรอให้เรื่องมันใหญ่ก่อนแล้วก็
อ๋อ
ค่อยมาต่อรอง อย่างนี้เหรอครับ
เออ
แค่พี่ทาโร่ผมไปคุยสามแสนคุณยังจะยื่นเรื่องเข้าเจ็ดบาปอะ
คือ ไม่เพราะเพราะเรากลัวว่าถ้าเราให้สามแสนไปกลัวเรื่องมันไม่จบอะครับ
ใช่เหรอครับ
เห็นพวกผมเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
มันมีด้วยเหรอครับ มันมันมีด้วยเหรอครับคนที่เขายื่นข้อเสนอให้คุณ เราแบบ มาบอกว่าไม่จบทั้งที่พี่ทาโร่พูดว่าไงอะครับพี่
คือพี่อ่ะตอนแรกนะเว้ย
ครับผม
คือตอนแรกก็คุยอ่ะก็เรียกแค่สามแสนไงแต่เขาบอกไม่เอาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่ามันเยอะเกินชาว เข้าเจ็ดบาปเขาบอกเงี้ย
ทำไมไม่เห็นเหมือนกันกับที่พูดตอนนี้เลยครับ หรือว่าเป็นคนนิสัยที่แบบว่า ชอบกลับก่อครับ
อืม
ไปยืนนิ่ง ๆ คุณหนู ยืนนิ่งๆ
ไอ้ตุ้ยกูมันเป็นอะไรไปวะ
เขามีเรื่องกันนี่ ลุงเดือดร้อน
ไอ้ตุ้ยมันบ้าไปแล้ว คนดู ไอ้เหี้ย ไอ้บ๊อบมันเสียสติไปแล้ว
งั้น ลุงลุงขอสองล้านได้ไหม
คุณมองว่าชีวิตคนในแก๊งผมสามคนมีค่าแค่สองล้านเหรอครับ
อู้ คุณดูมันเป็นเหี้ยอะไรแปดศูนย์เก้าศูนย์สิบศูนย์เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อย่าลืมนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากผมนะ
ครับผมอันนี้ลุงเข้าใจครับ ขอเวลาคิดแป๊บนะ
ตุ้ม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  ตุ้ม โอ้ ลำบัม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 บา เย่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  ลำบัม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 
โอ้ยจอดรถสนามหญ้า หญ้าเสียหมด
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไอ้ ไอ้หนุ่มครับ
ไอ้หนุ่ม เสียง
ลุงลุงเอ่อเดี๋ยวคุยกันอีกทีอีกทีได้ไหมวันนี้ภายในวันนี้ได้ไหมเพราะว่าลุง ต้องถามพวกไอ้เป็ดด้วยเราต้องรอเป็ดมาคุยด้วยครับ
ระหว่างรอก็โดนส้นตีนไปก่อนละกันนะลุง
ก็ผมถามคุณครั้งที่สองแล้วกันนะครับ ว่าทำไมตอน
บ๊อบ
คนของคุณมาแทงแก๊งผมอะ
ให้มาคุยกัน
ครับผม
ยังยังยังไม่สะดวกครับ
ทำไมไม่เห็นถามคนในแก๊งกันเลยครับ
ไปไปไปถ่ายขายคนอื่นแล้ว
ไอ้บาสสองทุ่มเริ่มเอาบัตรที่พี่
อ๋อได้ครับพี่ พี่ซุดขอเบอร์หน่อยครับ
แล้วผมจะไม่ถามซ้ำอีกรอบแล้ว
ไอ้หน้ามึงวิ่งไปถามไอ้สุดดีว่าขายแท็กเท่าไหร่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
คนไหน
เร็วๆนั่นน่ะที่มันขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
เออถ้าเราคุยตรงนี้ มันมันก็ยังค้างคาอยู่ไอ้หนุ่ม มันต้องรอไอ้เป็ดมาครับผม ความตัดสินใจมันก็อยู่ที่เป็ดด้วยเราก็ต้องปรึกษาด้วย แล้วก็ตัวปัญหาที่ไป
สรุป สรุปผู้หญิงคนนั้นอยู่ในแก๊งคุณใช่ไหม
อนาคตอยู่ครับใช่ครับ
ฟักทำไม บอกไปบอก มึงจะควักกันทำไมเนี่ย
คุณรักคนในแก๊งคุณปะ
รักครับผมลุงต้องยอมรับตามสภาพครับ
มึงจะควักกันทำไมเนี่ยกลัวกลัว
ไม่มีอะไร กังขาและแก้ตัวอยู่แล้วครับ
กูกลัวคนในแก๊งกูแล้ว มึงเก็บดิเก็บเก็บไม่เอากลัว เออเก็บไปเก็บไป กลัวกลัวกลัว ใจเย็นๆกันไม่เป็นเหรอวะ กูสงสารเขา
งั้นถ้าคุณลุงจะลอยเป็ดมา
คือ เป็นเวลาอีกทีได้ไหม
อือ
เราเราขอเรา
ก็เอาแผนเนี่ย
อือ
ไปบ่อยเป็ดด้วย
อืออือ ไอยอันนี้ไม่เท่นะ อื้ออันนี้ไม่เท่นะ
คุณหนูครับมีธุระซื้อแท็กต่อครับ
อันนี้ไม่เท่นะ ตอนแรกเท่แล้ว
ไอ้ตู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 มานี่แป๊บนึงดิตู
กลัว กลัวกลัว กลัวกลัวกลัว กลัวไอ้บ๊อบกลัวไอ้บ๊อบ กลัวไอ้บ๊อบกลัวกลัวกลัวไอ้บ๊อบ กลัวไอ้บ๊อบกลัวไอ้บ๊อบ
แท็กไหมครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มีแท็กมาขายครับพี่ชาย
อ่ะ
หืม
อ่ะกูเสนอให้เขาไปสิบห้าล้านแต่จูนมาแล้ว
เดี๋ยวไปดูกัน